เมียรักของข้าข้ากลับมาแล้ว
มีเรื่องอะไรเหรอหน้าตาแช่มชื่นจริงนะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรสำคัญหรอก
อะไรเหรอบอกข้ามาเถอะนะ
สิ่งที่ข้ารอคอยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะสิ
ข้าไม่เห็นเข้าใจไหนอธิบายหน่อยสิ
ราชกุมารสิทธัตถะกำลังจะมีพิธีเลือกคู่ ในเร็ววันนี้
แล้วทำไมท่านถึงต้องดีใจด้วย
โอ้โห ข้าก็จะพายโสธราลูกเราไปร่วมในงานพิธีเลือกคู่ในครั้งนี้ด้วยนะสิ
ราชกุมารทรงเลือกคู่แล้วใครที่ไหนที่จะยอมให้เราไปร่วมด้วยล่ะต้องมีแต่คนในราชวงศ์กษัตริย์เท่านั้น
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องพูดแบบนี้ แต่เจ้า ไม่รู้ด้วยว่าลูกเรางดงามเพียงใด ความงามของนางจะมัดใจราชกุมาร รับรองนางต้องชนะใจพระองค์แน่ๆ
ใช่ความงามของนางไม่มีใครเทียบได้แต่ในเรื่องฐานะเงินทองเราไม่มีอะไรจะสู้เขาได้เลย
อย่าไปนึกถึงเรื่องฐานะสิเขาว่าไว้ว่าบางครั้งเนี่ยความงาม ก็ดึงดูดใจโจรมากกว่าทรัพย์สินเงินทอง และที่สำคัญ ลูกเรางามยิ่งกว่านั้น
แล้วเราจะไปร่วมพิธีเลือกคู่ได้ยังไงกันล่ะ
เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะจัดการทุกอย่างเอง
แต่ว่าท่านน่าถามยโสธราดู
ได้ยโสธราลูกพ่อ
ค่ะท่านพ่อ
คือพ่อกับแม่อยากให้ลูกเข้าพิธีสมรส ลูกจะว่ายังไง
ท่านพ่อคะการตัดสินใจของท่าน ก็คือของข้า
ท่านพ่ออยากจะให้ลูกได้เป็นคู่ครองกับราชกุมารสิทธัตถะ ลูกจะว่ายังไงล่ะ
สุดแล้วแต่ท่านพ่อค่ะ ทุกอย่างที่ท่านทำไปก็เพื่อข้าทั้งนั้น ข้าไม่ขัดข้องแล้วค่ะ
ลูกรักลูกเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อนะ และพ่ออยากให้ลูก มีชีวิตคู่ที่แสนเป็นสุข แต่ว่า หากลูกมีข้อขัดแย้งในใจ ก็จงบอกพ่อกับแม่ได้นะ
ใช่แล้วล่ะลูกลูกมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของลูก
ท่านแม่คะไม่ว่าท่านพ่อจะตัดสินใจอย่างไร ลูกก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำตามค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกเอ้ย บอกพ่อมาตามตรงนะ ว่าลูกเนี่ยเต็มใจจะให้ราชกุมารสิทธัตถะมาเป็นสามีหรือไม่พ่อไม่อยากให้ลูกเขินอายกับเรื่องนี้ บอกพ่อมาตามตรงสิ ว่ายังไง ฮะ
ท่านพ่อ ใครจะไม่อยากได้ราชกุมารสิทธัตถะ มาเป็นสามีล่ะคะ
<laughs>
ราชกุมาร ราชกุมาร มีเรื่องอะไรพะยะค่ะ ทรงกลุ้มพระทัยเรื่องอะไรกันเหรอ
นั่งก่อนสิชนะ ชนะวันนี้ข้ากลาดกลุ้มเหลือเกิน
มีหม่อมฉันอยู่ใกล้ๆพระองค์ไม่ต้องทรงเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ
ข้ารู้ว่าพระบิดา ตัดสินใจจะให้ข้าเข้าพิธีอภิเษก
ไม่เห็นต้องทรงกัดกลุ่มเลยนี่พะยะค่ะ
ทำไมจะไม่ เจ้าไม่รู้เหรอว่าข้ายังไม่อยากที่จะมีอะไรผูกมัดในตอนนี้
ราชกุมาร หม่อมฉันไม่เห็นด้วยกับพระองค์นะ การแต่งงานน่ะเป็นความสุขชั่วนิรันดร์ เป็นการรวมกันของสองวิญญาณ
แต่ข้าควรจะแต่งกับใคร ใครจะมาเข้าใจความรู้สึกข้าได้ดี และสนับสนุนข้าในภายภาคหน้า
ราชกุมาร ที่จริงหม่อมฉันมาก็เพื่อจะปรึกษาเรื่องนี้กับพระองค์ มีหญิงนางหนึ่งเหมาะสมกับพระองค์มากเลยนางจะติดตามพระองค์เหมือนดั่งเงา และทำตามที่พระองค์ทรงรับสั่ง นางเหมาะสมที่จะได้ความรักจากพระองค์ และสมควรที่จะอภิเษกกับพระองค์ พระองค์จะรู้สึกเป็นอิสระทุกอย่าง ไม่มีพันธะที่ผูกมัดอย่างที่พระองค์ทรงตรัส เป็นวงเวียนของชีวิตที่อิสระดังพระประสงค์ที่พระองค์ทรงหวังไว้
แต่นางเป็นใครและอยู่ที่ไหน เจ้าเคยเห็นนางเหรอ ทำไมเจ้ารู้จักนางดีนักล่ะ
ขอทูลว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นพระองค์ใคร่รู้ใคร่เห็นเช่นนี้หม่อมฉันมีคำตอบในทุกคำถามของพระองค์ นางคือลูกสาวของพ่อค้าจันปานีจากหมู่บ้านใกล้เคียงนี่เองพะยะค่ะ
ข้าขอเจอนางได้ไหม
หม่อมฉันไม่รับปากว่าจะทำได้ แต่หม่อมฉันจะพยายามพะยะค่ะ
หากไม่มีทางพบนางได้ งั้นข้าขอมองจากไกลๆก็ได้ ข้าอยากจะเห็นนาง หากเจ้าคิดว่านางเหมาะกับข้า งั้นนางก็คงต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอน
พระองค์ทรงตรัสถูกต้อง นางน่ะแสนเจิดจรัสดุจแสงจันทร์ทอประกาย หัวใจนางอ่อนละมุนเหมือนต้นไทรใบอ่อน นางมีดวงตาสะท้อนสุขใสเหมือนดั่งเพชร ฟันสวยเรียงขาวเหมือนไข่มุก ทุกท่วงท่าการเยื้องย่างเหมือนกวางไพรไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อย ยามเคลื่อนคล้อยมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ประหนึ่งดอกบัวงาม นางเกิดมาเพื่อควรคู่กับพระองค์
เจ้ารู้คุณสมบัติของนางได้อย่างไร
หม่อมฉันมีคนสอดแนมช่วยสืบทุกเรื่องที่รู้ ราชกุมารทรงอย่าวิตกเลย นางทั้งว่าง่ายและเฉลียวฉลาดเชื่อหม่อมฉันเถอะ
ฉันนะ เจ้าดีต่อข้ายิ่งนัก
มันเป็นหน้าที่ของหม่อมฉันอยู่แล้ว ฉันนะขอคารวะท่านจำปานี
เชิญนั่งท่านชนะ เราแสนยินดีที่ท่านแวะมาเยี่ยมเยือน
เพราะว่าท่านเป็นมิตรรักและหวังดีต่อราชกุมารสิทธัตถะนะสิ
ใช่ ข้าเป็นพระสหายของราชกุมาร ข้าถึงได้มาคุยธุระกับท่าน คือข้ามีเรื่องจะรบกวน
ได้ เชิญท่านว่ามาได้เลย
ยโสธาราบุตรสาวของท่านมีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นพระมเหสีขององค์ราชกุมาร และเป็นความปรารถนาของเราเช่นกัน ต่างก็เห็นได้ชัดว่าราชกุมารทรงสนพระทัยในตัวนางและยโสธาราก็เช่นกัน นางก็ดูเหมือนจะสนใจราชกุมาร
แล้วตกลงท่านอยากจะทำยังไง
ข้าอยากจะนัดให้ ยโสธาราได้พบกับราชกุมารสิทธัตถะสักครั้งหนึ่ง แต่มันคงจะไม่สมควรถ้าไม่ถามท่านก่อนเพราะว่าหญิงสาว ก่อนจะแต่งงานออกเรือน ย่อมอยู่ในการคุ้มครองของพ่อและแม่
ฉันนะ เจ้าก็เหมือนลูกชายของเรา และเจ้าก็เป็นคนสนิทของราชกุมารสิทธัตถะ เจ้าเหมือนเป็นพี่ชายของยโสธรา และถ้าเจ้าเห็นว่ามันเป็นผลดีต่อยโสธรา เราก็ไม่ขัดข้อง
แล้วท่านคิดว่าไงล่ะ
<laughs> ข้าอยากให้ลูกสาวข้า มีความสุข ในชีวิตแต่งงาน
อ๋อขอบพระคุณท่านมากเลย
มนุษย์สร้างเทวรูปขึ้นมา ให้มีเสน่ห์และงดงาม ตามแต่ใจจะปรารถนา แต่ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเรือนร่าง ที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้า
ท่านผู้นี้คือขัตติยราชกุมารสิทธัตถะ
ราชกุมาร หม่อมฉันขอแนะนำให้พบกับยโสธราผู้แสนงามเพื่อนของหม่อมฉัน นางได้เห็นความสามารถของท่านในงานประลอง นางก็แสนปลาบปลื้มยิ่งนักเพคะ
นางเองสินะที่โยนพวงมาลัยให้กับข้า ก็แปลว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน
เพคะ ตราบชั่วนิรันดร์เพคะ
พระองค์ทรงมองยโสธรา
พระองค์ทรงมองอะไรเพคะ
เจ้าจะมาไหว้พระอีกเมื่อไหร่
เมื่อพระเจ้ากวักมือเรียก
งั้นต้องขอให้พระเจ้ารีบเรียกนางให้กลับมาสักการะอีกครั้งโดยไว
ใช่ขอให้พระเจ้าได้โปรดเรียกยโสธาราให้กลับมาโดยเร็วเพื่อพระองค์จะได้สมพระประสงค์นะพะยะค่ะ
การอภิเษกโดยการเลือกเองเป็นประเพณีเก่าแก่ของเราราชกุมารต้องเลือกมเหสีและทำให้นางคุ้นเคยกับชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ให้ดีเพื่อจะให้พระราชวังกลายเป็นแดนสวรรค์ แต่พระองค์ต้องทรงระวังบ่าวสาววิวาใหม่อาจสร้างครอบครัวและทำครอบครัวให้แตกร้าวได้นะพะยะค่ะ
เราต้องการให้ท่านช่วยหาวันฤกษ์ดีให้กับเราด้วยนะ
หาวัน พระมารดาจะให้หาวันเพื่อทำอะไรเหรอ
สิทธัตถะมาได้เวลาพอดีแม่กำลังหาฤกษ์วันเลือกคู่ให้ลูกอยู่นะ
อภิเษกกับใครพะยะค่ะ
สิทธัตถะไม่ต้องแกล้งทำเสแสร้งในวันเลือกคู่นี้แม่ได้เลือกสาวงามที่มากด้วยความสามารถไว้ให้ลูกแล้วนะ
แล้วมันจำเป็นด้วยเหรอ ที่ลูกต้องแต่งเดี๋ยวนี้
<laughs> ใช่ลูก มันจำเป็นอย่างยิ่ง พ่อกับแม่น่ะ เห็นชอบแล้วนะลูกนะ ฟังนะลูก เวลานี้ พ่อกับแม่ ได้กำหนดวันอภิเษกของเจ้าแล้วนะลูก
เราได้กำหนดวันอภิเษกของพระองค์เรียบร้อยแล้ว
วันเหรอ วันอะไรกัน
วันฤกษ์ดีเป็นช่วงเวลามงคลฤกษ์ที่ดวงดาวทั้งหลายจะเป็นสิริมงคลให้แก่พระองค์
ต้องวุ่นวายขนาดนั้นทีเดียวเหรอ
เมื่อดวงดาวโคจรรอบราศีจักราจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าพวกเขาเหมาะสมกันหรือไม่ และจะมีรูปแบบตามลักษณะ มันเป็นดาราศาสตร์นะพระองค์
ช่างแปลกมากเลย และถ้าหากเป็นวันอื่นมันจะแตกต่างกันอย่างไรล่ะ มีวันที่กลางวันฤกษ์ดีแต่กลางคืนฤกษ์ไม่ดีบ้างหรือเปล่า พระเจ้าน่ะเป็นผู้ที่กำหนดทุกวัน ไม่งั้นก็ต้อง เป็นวันมงคลหมดเลยนะสิ ในทุกๆโอกาสที่สำคัญ เราเห็นว่านักบวช เป็นผู้กำหนดทั้งวัน แล้วก็กำหนดทั้งนาทีทีเดียวล่ะ
มหาราช ราชกุมารทรงช่างคิดและเฉลียวฉลาดยิ่งนัก
ก็ถูกละ แต่ที่จริงลูกก็ไม่ควรจะต่อต้านขนบธรรมเนียมประเพณีของเรานะลูกนะ ท่านโหรหลวง
พะยะค่ะ
จัดการหาฤกษ์ให้ทีเถอะ
ในฐานะตัวแทนพระเจ้าสุโธทนะและราชกุมารสิทธัตถะ ข้าขอต้อนรับราชกุมารีและพระบิดาจากทุกแคว้นผู้เข้าร่วมพิธีเลือกคู่ในวันนี้เพราะพวกท่านให้เกียรติไปตามคำเชิญของเราทางเรารู้สึกปลื้มปิติรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและกฎที่เราตั้งเอาไว้เราจะให้ราชกุมารเลือกราชกุมารีเพียงพระองค์เดียวและจากราวราชกุมารีที่มาชุมนุมกันในวันนี้ และทุกท่านจะต้องยอมรับผลในการตัดสินพระทัยด้วย
ขอเชิญมหาราชจากแคว้นสาวัตถีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระพักตร์ราชกุมาร ราชกุมารีจันทนาวดีทรงถนัดในการเริงระบำ มหาราชจากแคว้นมคธและราชกุมารีสุจิตราทรงถนัดในการร้องรำทำเพลง